สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามมื้อแลงเนาะนะครับเฮากาสีมาพอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะนะครับในช่วงค่ำๆนะครับผมไก่สิมืดแล้วนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮากาสีมาเบิ่งเลขเด่นบนเนาะนะครับผมเด่นบนนะครับเนาะในเลขสูตรนี้นะครับเนาะนะครับผมเลขสูตรนี้เดินยาวนะครับเนาะเดิน32งวดเลยนะครับตั้งแต่ต้นปี66เลยนะครับเนาะแต่ว่าเป็นเลขเด่นเป็นเลขเด็ดนะครับเนาะก็คือมันสิเขาหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิมาเทียบเบิ่งนะครับเนาะว่ามันสิไปเทียบกับส้นกับตัวใดแน่นะครับในหลักสิบหลักหน่วยเนาะเพราะว่าเลขตัวนี้มีเลขอยู่4ตัวนะครับ มีเลขอยู่4ตัวนะครับเฉพาะ10หน่วยนะครับเนาะแต่ว่าเลขสูตรนี้นะครับเนาะมันสิมีเข่าหลักร้อยอยู่งวดหนึ่งนอกจากนั้นเข้า10หน่วยทั้งหมดเลยนะครับจะมี10มีหน่วยติดเข้ามาด้วยทุกงวดนะครับ นี่นะครับเลขสูตรนี้เนาะนะครับการประมวลผลของเขากับมาร์กไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะตัวนี้นะครับเนาะเป็นเลขสูตรที่เดินยาวมากๆนะครับเนาะเพราะว่าเป็นเลข4ตัวนะครับการคำนวณของเขากับมาร์กไว้ที่เรียบร้อยนะครับเนาะในงวดแรกนี่นะครับเนาะเขาก็ใส่หลักแสน2ครั้งนะครับเนาะเลข2 2เป็น4นะครับ แล้วก็หลักพัน1ครั้งเลข7นะครับเนาะหลัก10บน2ครั้งกับ2 2 1 1เป็น2นะครับหน่วยล่างก็คือเลข2นะครับ101 1 1เป็น2นะครับ หน่วยครั้งที่1ก็คือเลข1นะครับหน่วยครั้งที่2เลข9นะครับเนาะ10ครั้งที่3เลข0 3เทียก็ได้0นะครับหน่วยครั้งที่3ก็เลข1นะครับบวก2คงที่นะครับเนาะนะครับในตำแหน่งนี้บวกกันไปเลย4บวก1เป็น7บวก4เป็น1 4บวก7เป็น1บวก1บวก2เป็น3 4บวก7เป็น1บวก2เป็น3บวก2เป็น5บวก2เป็น7บวก1เป็น8 8บวก9เป็น7บวก0เป็น7บวก1เป็น8 8บวก2ได้0นะครับ3ตัวนี่กับบวก1นะครับ0บวก1ได้1บวก1ได้2 2บวก3เป็น5 0 1 2 5นะครับ ในเลขส่วนนี้จะได้เลข4ตัวเนาะนะครับก็จะไปที่10หน่วยทั้งหมดเลยนะครับ เนาะมีอยู่เพียงงวดเดียวที่ไปหลักร้อยนอกจากนั้นนะครับก็จะมี10และหน่วยติดเข้ามาทุกงวดนะครับเนาะจังงวดนี้นะครับเนาะก็จะมี1นะครับเนาะ0 1 2 5ก็1นะครับ พ่อสิเร่งไปที่10และหน่วยนะครับเพื่อนเนาะ10และหน่วยนะครับ4 5 6 9ก็ไปที่เลข5นะครับ เอาไปที่เลขไปที่หลักหน่วยก่อนเนาะนะครับไปที่10หน่วยเนาะนะครับไปที่เลข5เนาะ นะครับเราจะขีดเฉพาะนะครับตัวที่10หน่วยนะครับ10หน่วยนะครับเนาะนะครับ แล้ววันที่นี่นะครับเนาะ งวดต่อมา8 9 0 3นะครับก็จะเป็น0ก็จะเป็น3นะครับ3หลักหน่วยนะครับเนาะนะครับงวดต่อมานะครับเนาะก็มาหลักหน่วยก็เลข7นะครับ งวดต่อมานะครับก็จะมาที่หลัก10คือเลข0 เลข0มาหลัก10นะครับเนาะ นะครับงวดต่อมานะครับเนาะก็จะมาที่ นะครับ10หน่วยนะครับก็คือ9และ0นะครับ9และ0จะมา10หน่วย10หน่วย นะครับเล็งไปที่10หน่วยเนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมาก็จะมาที่ หลัก10นะครับก็คือเลข0นะครับมาหลัก10เนาะนะครับ งวดต่อมา6 7 8 1นะครับ7มาหลัก10นะครับ งวดต่อมา7 8 9 2นะครับเลข7นะครับ มาหลัก10เลข2มาหลักหน่วยเนาะนะครับ7 2ไปที่10และหน่วยนะครับเนาะนะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะ3 4 6 3 4 5 8นะครับเนาะก็จะเป็นเลข5นะครับมาที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมา1 2 3 6นะครับก็จะเป็นที่เลข3นะครับเนาะมาที่หลัก10นะครับงวดต่อมานะครับ4 5 6 9นะครับ4 5 6 9ก็จะไปที่เลข5เนาะเลข5ไปที่หลัก10นะครับงวดต่อมา8903นะครับมีงวดเดียวนี่นะครับที่เป็นเลข8มาในหลักร้อยนะครับเนาะมีงวดเดียวนะครับก็คือตั้งแต่งวด872นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานี้ก็เข้า10หน่วยทั้งหมดเลยนะครับต่อมาเนาะนะครับ8903อีกนะครับเนาะก็จะไปที่เลข8มาที่หลักหน่วย นะครับ ต่อมากับ6781นะครับก็จะมาที่เลข1ในหลัก10นะครับงวดต่อมานะครับ0125ก็จะไปที่0และ2นะครับ10หน่วยเนาะ10และหน่วย นะครับเอาเฉพาะ10หน่วยเนาะนะครับ งวดต่อมานะครับ6781นะครับก็จะไปที่เลข6นะครับ ไปที่446นะหลักหน่วยเนาะ นะครับงวดต่อมานะครับเนาะ5670นะครับก็จะไปที่เลข5นะครับ5มาที่หลัก10นะครับงวดต่อมานะครับ0125นะครับ0125ก็จะไปที่เลข0ในหลักหน่วย นะครับ งวดต่อมานะครับ6781ก็จะไปที่เลข7ในหลักหน่วยเนาะนะครับ งวดต่อมานะครับเนาะ4569นะครับ4569ก็ไปที่เลข5นะครับหลัก10นะครับ ออก757นะครับเนาะงวดต่อมานะครับ9014นะครับก็จะไปที่เลข4นะครับ10หน่วยนะครับ44เนาะก็544นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะ2347นะครับก็จะไปที่เลข7นะครับหลัก10นะครับ979งวดต่อมานะครับ5670นะครับ5670ก็จะไปที่เลข6ในหลัก10นะครับ063เนาะนะครับแล้วกลางงวดต่อมานะครับเนาะ งวดต่อมานี่ได้ไปที่9014นะครับเนาะ9014ก็จะไปที่เลข9นะครับเลข9ในหลัก10นะครับ9 ไปที่หลัก10ออก395นะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมา9014อีกนะครับก็จะไปที่เลข0ไปที่หลัก10 603นะครับ งวดต่อมานะครับ7892นะครับก็จะไปที่เลข2นะครับหลัก10นะครับ นี่ครับเนาะงวดต่อมานะครับ0125นะครับ0125ก็จะไปที่เลข1นะครับ หลักหน่วยนะครับ481เนาะนะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับ4569นะครับ4569ก็จะไปที่เลข9นะครับเนาะ หลัก10นะครับ10และหน่วยนะครับเนาะ10และหน่วยร้อยเอาไว้ก่อนนะครับร้อยไว้ก่อนนะครับเนาะงวดต่อมา9014นะครับก็จะไปที่เลข1นะครับในหลัก10นะครับเนาะ แล้วก็งวดต่อมานะครับ0125 0125ก็เลข0นะครับไปที่หลักหน่วย690งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะงวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดได้3458นะครับ3458มี5ในหลักร้อยนะครับ แล้วก็มี3นะครับในหลักหน่วยนะครับ593นะครับเนาะ นะครับนี่นะครับเนาะนะครับผม นี่นะครับแล้ววานที่นี่นะครับเนาะนะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเอาสีมาประมวลผลนะครับไปพร้อมกันเพื่อนนะครับเนาะตำแหน่งที่เฮามาไว้กับตามนี้นะครับเนาะตามนี้นะครับเนาะทั้งเทิงนี่เนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสีมาเบิ่งทีละตำแหน่งนะครับเนาะนะครับผมว่ามันสิออกมาเป็นได้เป็นตัวไหนในงวดนี้นะครับ ครับเฮาสิตำแหน่งที่เฮาใส่นะครับตำแหน่งที่หนึ่งเฮาสิใส่หลักแสนสองครั้งนะครับเนาะ นะครับหลักแสนสองครั้งก็คือเลข 5นะครับเนาะนะครับ หลักแสนคือเลข5 2ครั้งเป็น0ได้0นะครับ0ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับหลักพันหลักพันก็คือเลข0อีกนะครับ0อีกนะครับ0นะครับ10บน2ครั้งก็9 9เป็น8ได้8หลักหน่วยล่างก็คือเลข2นะครับเลข2เนาะเลข2นะครับร้อยครั้งที่1ก็คือเลข1 2เทียได้2อีกนะครับได้2นะครับหน่วยครั้งที่1ก็คือเลข4นะครับเลข4นะครับหน่วยครั้งที่2ก็คือเลข4อีกนะครับเลข4อีกนะครับเนาะ4นะครับแล้วก็10ครั้งที่3 10ครั้งที่3 3ครั้งกับเลข2 3เทียเป็น6นะครับได้6นะครับนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่3คือเลข1นะครับเลข1นะครับ บวก2คงที่นะครับเนาะนะครับผมในสูตรนี้บวกกันไปเลย นะครับจะได้เป็นตัวใดนะครับเนาะนะครับจะได้เป็นตัวใด0บวก0ได้0 0บวก8ได้8บวก2เป็น0อีกแล้วนะครับเนาะ8บวก2เป็น0บวก2ได้2 2บวก4เป็น6นะครับ6บวก4เป็น0นะครับเนาะ0บวก6ได้6 6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9ได้9นะครับ ได้9 9 0 1 4ได้9014นะครับเนาะ เด่น10หน่วย งวดนี้นะครับในหลัก10หลักหน่วยจะต้องมี9มี0มี1มี4นะครับ จะต้องมีเลข4ตัวนี้ใน2หลักนี้นะครับเนาะหลัก10และหลักหน่วยนะครับ ในเลขงวดนี้นะครับเนาะก็คือ16มิถุนายนนี้นะครับ สำหรับเลขของเฮานะครับในหลัก10หลักหน่วยนะครับมีเลขอะไรบ้างนะครับเนาะ นะครับในสูตรหลักของเฮานะครับเนาะ ในสูตรหลักของเรานั้นจะเป็นตัวนี้นะครับสูตรหลักตัวนี้23460นะครับ23460นะครับตัวนี้ก็367801 367801เทียบชนออกมาแล้วนะชนมาครบ2ตัวบนนี่ก็จะได้2360นะครับ033601นะครับตัวนี้มันได้9014นะครับ9014ตัวนี้เนาะ นะครับถ้าเป็น9014นะครับในเลขเด่นเนาะนะครับในเลขเด่นตัวนี้ถ้าเป็น9นะครับเอา9 0 1และ4เอาใส่ตรงกลางเลยนะครับเนาะใส่ตรงกลางเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ9014นี่ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวเด่นนะครับตัวนี้เนาะนะครับเป็นเลขเด่นนะครับ9014นะครับ4ตัวนี้ชนตัวไหนบ้างนะครับเนาะชนตัวไหนบ้าง นะครับในหลัก10นะครับก็จะมี2360 2360บ่มี2บ่มี3บ่มี6มีแต่0นะครับ นั่น มาแล้ว มาแล้ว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 นะครับเนาะ มาแล้วสวยงามเลยนะครับนี่มา0นะครับ มา0เอานะครับ เอาแต้มไปเลย เด่น0นะครับเนาะมา0นะครับ0มาแล้วนะครับ มี0ตัวเดียว9บ่มี1บ่มี4บ่มีมี0ตัวเดียวนะครับชน0นะครับเนาะ นะครับในเลขหลัก10นะครับในหลักหน่วยนะครับเนาะ0 3 6 0 1 3บ่มี6บ่มี9บ่มีมีแต่0กับ1เอาละนะครับเนาะประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะเลขไม่ได้ออก0 0นะครับ นะครับเนาะ ชน0กับ1 2ตัวนะครับเนาะนะครับในสูตรนี้เนาะ นะครับ0และ1 2ตัวนี้0และ1พะนะ สร้างวา สร้างวาสร้างวานะครับเนาะเบยนะครับ เพื่อนๆว่าเลขเจ้าขึ้นหลายแท้ว่าสั่น เดี๋ยวนะครับเนาะเฮากะสิจับให้มันเรียนหน่อยๆนะครับเนาะ นะครับในเลขสูตรนี้นะครับสักหลัก10ชน0มันก็มี2ตัว0 0กับ0 1มีเท่านี้นะครับก็มี0 0กับ0 1นะครับมี0 0กับ0 1 2คู่นี้ นะครับ0 0และ0 1ถ้าเอาไปเทียบนะครับ9014เอาไปเทียบกับเลข3ตัวบนนะครับสูตร5ตัวนะครับหลักละ5ตัวหลัก110หน่วยหลักละ5ตัวถ้าเอา901ไปเทียบหลัก10กับหลักหน่วยสิเป็นแนวไหนเทียบลองเบิ่งเนาะ นะครับนี่ก็คือ สูตร หลักละ5ตัวหลักร้อย5ตัว15ตัวหน่วย5ตัว สูตรนี้นะครับเนาะนะครับผมเนาะถ้าเอา901มาใส่บัดนะครับลองดูนะครับ9 0 1แล้วก็4 4ตัวนี้จะต้องมาหลัก10หลักหน่วยตัวใดตัวหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ 4ตัวนี้ ถ้าหลัก10กับหลักหน่วย2ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ มันมีตัวไหนบ้างนะครับมันจะมี4จะมี490นะ490นะตัวนี้สูตรนี้มีความเป็นไปได้สูงมาก เป็นไปได้สูงมากกว่าเขาเพื่อนเลยนะครับเนาะจะมี4 มี9และก็มี0ตัวนี้นะครับ มี3ตัวเลยนะครับในหลัก10นี่ตัวนี้นะครับนะ มีเลขสวยด้วย490 490ในหลัก10หลักหน่วยนะครับมี9นะครับหลักหน่วยมี9มี4มี2ตัว1ไม่มี0ไม่มีนะครับ <laughs> ไปคนละที่ไป นะครับตัวนี้ได้4 9และ0ตัวนี้ได้9และ4นะครับไม่94ก็ นะครับ49นะครับก็เป็นไปได้สูงนะครับ49 9ในหลักหน่วยมีเป็นไปได้สูงนะครับ9 9ในหลักหน่วยนะครับ0 9 9 9 4 9 4 9 9 9 0 9ในสูตรนี้ นะครับสูตรนี้นะครับเนาะคือกลัวนะครับคือที่สุดเลยนะครับตัวนี้ นะครับเนาะนี่นะครับเนาะสำหรับเลข3ตัวบนนะครับอันนี้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ0 9 4จะต้องมาหลักสิบและหลักหน่วยตัวใดตัวหนึ่งนะครับเนาะนะครับต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ถ้าตัวนี้นะครับเนาะ มันมีเลข9และเลข4 2ตัวนะครับ เลข9และเลข4กับ0 4ก็เป็นไปได้9 4ก็เป็นไปได้4 4ก็เป็นไปได้มันก็เคยออกมาแล้ว4 4นะครับ <laughs> นี่นะครับเนาะ มันเคยออกมาแล้ว5 4 4นะครับมันออกมาแล้วนะครับงวดนี้มันสิออกอย่างละ9 4 4นะครับเนาะ นะครับ สำหรับเลขในชุดนี้นะครับ 32 งวดนะครับเนาะนะครับ เนาะ งวดนี้เป็นงวดที่33นะครับ สำหรับเลขในชุดนี้นะครับเนาะก็คือ2ตัวบนนะครับ2ตัวบนเลยนะครับตัวนี้เนาะมันก็จะมา10และหน่วยบนทั้งหมดเลยนะครับเนาะมีงวดเดียวที่มาหลักร้อยนอกจากนั้นก็ยิงยาวนะครับยิงยาว ครับยิงยาวเลยนะครับเนาะนะครับมา10มาหน่วยบนนะครับ ทุกงวด นะครับ นี่นะครับเนาะเดินแบบนี้เลย นะครับมา10มาหน่วยนะครับเนาะนะครับมา10มาหน่วยทุกงวดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ ก็การันตีได้เลยว่าเลขสวยมาก0มี9มี0มี1มี4มี9และ0นี่แหละ9และ0 2ตัวนี้สำคัญมากนะครับ2ตัวนี้ สำคัญมากเลยนะครับเลขงวดนี้เนาะนะครับสำคัญมาก9และ0นะครับเนาะนะครับมันอาจจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ นะครับเนาะ นะครับอย่างไรก็ดีนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ของเราจะชนไปที่ตัวใดอยู่ในนี้นะครับจะชนไปที่ตัวใดเนาะนะครับสำหรับเลขในสูตรนี้นะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะค่อยมาเบิ่งเลขเด่นนะครับเนาะในล้านเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับล้านเปอร์เซ็นต์จะได้ตัวใดนะครับเทียบดูนะครับเป็นไปได้ไหมนะครับแล้วก็หรือมันสิไปบนหรือล่างเพราะว่าเลข แต่ว่ามันก็มาบนละล้านเปอร์เซ็นต์มาบนตลอดแต่ว่านะครับผมเนาะมันก็มีสิทธิ์ไปล่างได้คือกันนะครับเนาะแต่ว่าเลขตัวนี้สวยนะครับเดินดีมากๆเลยนะครับเนาะนะครับ32งวดนี้เป็นงวดที่33นะครับ9014นะครับหรือ4จะมานะครับเนาะเพราะว่ามันไก่กับ3เลย นะครับ 0กับ9ใกล้กัน4กับ3ใกล้กันนะครับเลข2ตัวนี้ใกล้กันมากนะครับ9กับ0 3และ4นะครับ มันก็เลยสิมาตัวใกล้ๆกันนั่นแหละก็เหมือนอย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มาตัวเดียวกันเลยนะครับเนาะอันนี้ก็6อันนี้ก็5อันนี้9 9ตัวเดียวกัน0กับ3นะครับเนาะอันนี้9 0 1ไปข้างกัน2แต้มนะครับ9 0 1นะครับก็8 9นะครับเนาะตัวนี้ก็8 9นะครับ มาก็มาตัวนี้นะครับเนาะมาตัวใกล้ๆกันนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเป็นเซลไปเพียงสำนีเนาะในเลขชุดนี้ก็คือเลข10หน่วยบนนะครับ32งวดผ่านนะครับงวดนี้เป็นงวดที่33งวดนี้ได้ไปที่9014นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับตัวเด่นนะครับเนาะมันก็จะได้บ่หลายชุดดอกนะครับเนาะอยู่ในประมาณ 4-5 ชุดนี่ละ 4-5 คู่นี่ละนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็จะจับหาตัวเด่นนะครับเนาะออกมาให้มัน ได้หน่อยลงนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดเซลเพียงสำนีด้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ